โอเคครับนะก็ก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับนะไอเรื่องของคำแปล skill เนี่ยผมเอามาจาก มันเผาแก๊งแปลมานั่นเองครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตไว้ด้านล่างนั่นเองครับนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเลยกันเลยครับ ก็ตัวละครนี้เนี่ยมีชื่อว่า Lady Faro นะครับนะ Evelyn Mora อันนี้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะแต่น่าจะใช่แหละโอเคนะครับนะก็ skill แรกของหล่อนนะครับนะก็จะเป็นเรื่องของทักษะติดตัวเลยนะคือ skill ติดตัวเลยอันนี้เมื่อมันเป็น passive นะเมื่อเราเข้าใกล้กับ hunter ในระยะ 20 เมตร คือเข้าใกล้ในระยะ 20 เมตรปั๊บหล่อนจะทิ้ง รอยเท้าไว้ทันทีเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยคือเราอ่ะคือ hunter จะไม่เห็นนะ ว่าตัวมันอยู่ไหนแต่จะเห็นเป็นรอยเท้าแทนนั่นเองเนาะเป็นร่องรอยไอ้ฟ้าๆนั่นแหละนะ ซึ่งตรงนี้นะครับนะถ้าตอนที่เราอยู่ใกล้ๆฮันนะจะเห็นได้ว่า มันจะมีเกจปรากฏอยู่นั่นเองครับนะซึ่งถ้าเกิดไอ้เกจนี้เต็มอ่ะมันจะทำการเปิดเผยตัวตนนั่นเองครับนะอ่ะฮะเข้าใจนะซึ่งไอ้เกจเนี้ยจะเพิ่ม อยู่ที่ 6.25% ต่อวินาทีซึ่งจะเท่ากับประมาณ16วิพวกนี้ก็คือถ้าหากเราเข้าใกล้ hunter ภายในระยะ 20 เมตรตัวเราจะทำการล่องหนแล้วทิ้งเป็นคล้ายๆเหมือนร่องรอยนาน3วิแทนนั่นเองครับนะและถ้าหากเราอยู่นานเกิน 6.2 อยู่นานเกิน16วินาทีเนี่ยไอ้ skill นี้ก็จะหายนั่นเองครับนะหลังจากนั้นก็จะติด cooldown นั่นเองครับนะซึ่งในตอนที่เราวิ่งออกนะครับนะจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ มันจะมีการ แจ้งเตือนด้วยนั่นเองครับนะคือถ้าเกิดเราวิ่งออกจากระยะ ของ hunter เกิน20 เมตรเนี่ยมันจะทำการ แจ้งเตือนนั่นเองครับนะ อันนี้ hunter จะได้ยินเสียงแจ้งเตือนแล้วก็ไอ้เกจเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงมานั่นเองครับนะพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราวิ่งออกจากห่าง hunter 20 เมตรปั๊บ hunter จะได้รับแจ้งเตือนแล้วก็ไอ้เกจก็จะค่อยๆลดลงนั่นเองครับนะ โอเคนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะตอนที่เราพับไม้อะไรเนี่ยผมสังเกตว่ามุมซ้ายนะครับนะไอ้ skill อ่ะมันหาย cooldown ทันทีเลยนะ คือจังหวะที่เราพับไม้ผมไม่แน่ใจว่าข้ามหน้าต่างนับด้วยไหมจะเห็นว่าไอ้มุมขวา passive หายเลยนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเราพับไม้กระโดดไม้กระโดดหน้าต่าง passive หายด้วยไหมและที่สำคัญครับตอนตีล้มเห็นไหมว่า passive จะไม่นับต่อนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้ก็คือมันจะ cooldown อยู่ที่20วินั่นเองเอ้ย40วิขอไป cooldown ในการพรางตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40วินะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ย จะไม่นับนะครับในช่วงเวลาที่เราล้มหรือว่าเรา นั่งเก้าอี้อยู่นั่นเองครับนะก็คือพูดง่ายๆเราต้องไม่ติดสถานะล้มหรือว่าเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองครับนะ cooldown มันถึงจะนับนั่นเองครับ ก็สรุปง่ายๆนะสำหรับไอ้ skill นี้นะเดี๋ยวผมจะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนะตัว skill ของ Faro Lady นะครับนะเมื่อเข้าสู่ระยะ 20 เมตรจากโมล่านะครับนะจะล่องหนแต่ว่าจะทิ้งเป็นคล้ายๆเหมือนร่องรอยไว้นั่นเองครับนะซึ่งถ้าเกิดเราวิ่งออกจากระยะ 20 เมตรเนี่ยมันจะทำการแจ้งเตือนแล้วก็ไอ้เกจเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงนะครับนะซึ่งช่วงเวลาที่เราอยู่ใกล้ hunter เนี่ย เกจการเปิดเผยตัวตัวเองจะเพิ่มอยู่ที่ 6.25% ต่อวินาที แต่ ถ้าหากครบ100ปั๊บมันจะทำการ ไอเอฟเฟกต์พรางตัวเนี่ยจะหายนั่นเองครับนะแล้วก็ติด cooldown นั่นเองครับนะ ซึ่งก็จะล่องหนได้ประมาณ 16 วินะแต่ว่าอันนี้เนี่ยในเกมไม่เขียนบอกแต่ผมคิดว่าเมื่อเราแตะแผ่นไม้หน้าต่างอย่างเงี้ยมันจะทำการออกเป็นสถานะล่องหนแล้วก็ติด cooldown ทันทีเลยนะคิดว่า โอเคครับนะ skill ต่อไปครับนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ไอตัว ในนี้มันแปลว่าเป็นไม้เท้านั่นเองครับนะเราสามารถกดค้างแล้วปาไปนะครับนะหน้าที่ของมันคือทำอะไรหน้าที่ของมันคือจะทำการทิ้งร่องรอยปลอมนั่นเองครับนะ ทุกคนจะเห็นร่องรอยฟ้าๆนะเราปาไปปั๊บปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนร่องรอยปลอมไปนั่นเองครับนะทิ้งให้หลอก hunter นั่นเองครับนะแล้วก็ skill ต่อไปครับนะเมื่อเครื่องถอดรหัสเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า 10% นั่นเองครับนะเมื่อเครื่องถอดรหัสเครื่องไหนที่เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า 10% ถ้า Lady Faro ไปแตะปั๊บมันจะทำการเพิ่มความคืบหน้าทันที 10% นั่นเองครับนะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับนะเมื่อกี้ถ้าทุกคนดูได้ดีนะ Lady Faro เนี่ยสามารถ เลือกเครื่องที่ไม่ได้มีใครปั่นนะย้ำว่าไม่มีใครปั่นแล้วดึงเอาเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่ในเครื่องนั้นนะมาเร่งความเร็วในการถอดรหัสด้วยตัวเองนั่นเองครับนะซึ่งความเร็วในการถอดรหัสจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่25 20 15 ตามความ ห่างของเครื่องนั่นเองเนาะเรียงจากใกล้ไปไกลนั่นเองครับนะแล้วก็ passive หรือว่าจริงๆต้องบอกว่า passive ก็คงไม่ใช่ passive หรอกมันคงเป็นแบบเหมือนข้อเสียแล้วกันนะครับนะก็คือ Lady Faro นะครับนะเวลาไปแก้เชือกหรือว่าไปช่วยเพื่อนจากเก้าอี้เนี่ยจะช่วยเพื่อนช้าลง 100% นั่นเองครับนะหรือถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะให้นึกถึง Magician patch เก่านั่นเองครับนะที่ว่ามันแก้เชือกช้า 100% นั่นเองครับนะ โอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงของ part ความคิดเห็นนั่นเองแล้วกันนะครับนะคือไอ้ skill ล่องหนนะครับนะ skill ล่องหนเนี่ยของ Lady Faro เนี่ยมันดูเหมือนมีประโยชน์ใช่ไหมทุกคนมันดูเหมือนจะว้าวนะเว้ยแต่ว่าคือมันยังมีข้อกังขาหลายจุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแตะแผ่นไม้ได้ไหมแตะหน้าต่างได้ไหมถ้าเกิดเป็นไปตามคลิปนะเราแตะปั๊บแล้ว skill ล่องหนมันหายแล้ว cooldown ทันทีเลยอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ work นะเพราะว่า ลำพังตัวมันเองก็ไม่มีอะไรจะเอารอดอยู่แล้วอะคือตัวล่องหนนะผมบอกเลยว่าถ้าไปถาม main hunt ที่เขาเล่นกันจริงๆอะมันหลอกไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างเห็นชัดเจนแล้วก็เห็นง่ายกว่ารอยเท้าเก่าด้วยนะแต่ว่าในนี้ที่ผมไปอ่านมาก็คือเขาบอกว่ารอยเท้าอะไรนะ รอยเท้า ใหม่จะไม่ซ้อนทับกับรอยเท้าเก่าซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่ว่าน่าจะเป็นหมายถึงแบบสมมุติถ้าเราทิ้งรอยเท้าเก่าไปแล้วเราวิ่งกลับไปอะไอ้รอยฟ้าๆเนี่ยมันจะไม่ถูกทับด้วยอันใหม่นั่นเองอันนี้คิดว่านะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับไอ้ skill เนี่ยเปล่าไปเนี่ยมันเหมือนจะมีประโยชน์แต่ว่าเอาจริงๆเขาก็พอดูออกนะเห็นไหมมันไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้นานมากไงมันเลยทำให้เราแบบ hunter สามารถหาวกกลับไปได้ซึ่งถ้าเจอพวกแบบเกชาอย่างเงี้ยมันพุ่งสวนกลับไปได้อะไรแบบนี้นั่นเองครับเนาะส่วนใน skill ปั่นเนี่ยมันดูเหมือนจะมีประโยชน์นะทุกคนแต่ว่า คือ มันต้องใช้ในเครื่องที่ไม่มีคนถอดนะ คือผมอ่านในที่เขาแปลมาเนี่ย มันเขียนเลยว่าไม่มีคนถอดนะครับนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกไง มันเอาไว้ใช้แก้โซนเครื่องได้แต่ว่าไม่ใช่ทุกสถานการณ์ ไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่เราสามารถจะ ดึงเปอร์เซ็นต์มาได้ไง แต่บางทีคือแบบมันไม่ได้โซนเครื่องอะไอความสามารถนี้มันจะเก่า มันจะแบบไร้ประโยชน์ไปเลยอะส่วนไอเร่งแบบความคืบหน้าในการถอดรหัส 10%อย่างเงี้ย เอาจริงๆถ้าเรามาคำนวณเวลาผมคิดว่าไม่น่าจะเยอะมากนะครับนะ มันไม่ได้ปั่นไวมากนะ แล้วก็ Faro Lady นะครับนะ อันนี้แบบพูดแบบอ่ะจากความคิดเห็นส่วนตัวเลยคือ มันเป็นตัวที่ไม่สุดสักทางอะคือมันจะจู๊มันไม่เก่งเลยนะ มันจู๊ก็ไม่เก่ง ช่วยเพื่อนนี่คือ ช่วยเพื่อนก็ไม่ได้นะครับนะ มันได้แค่ ปั่นก็ไม่ได้ด้วยนะ คือปั่นเนี่ย มันเร่งความเร็วได้ก็ต่อเมื่อมันต้องไปดึงเปอร์เซ็นต์จากเครื่องอื่นที่ไม่มีคนปั่น ช่วยเพื่อนนี่คือไม่ต้องพูดถึงครับ แก้เชือกช้า 100%ขนาดแก้เชือกปกติอ่ะคุณยังโดน terror อยู่เลยถูกไหมผมเองก็ยังโดน terror อยู่เลยเนี่ยแค่แก้เชือกปกติอะแล้วแก้เชือกช้า 100%ไม่ตายหรอ Hunter นี่ยืนยิ้มหวานรอ บอกคำเดียวว่าหวานเจี๊ยบนะผมบอกเลย Hunter หวานเจี๊ยบอ่ะ ส่วนใน skill ล่องหนนะ ถ้าเป็นใน rank ที่มันค่อนข้างสูงๆหรือมีระดับระดับหนึ่งอ่ะ เขาไม่น่าจะโดนหลอกได้ง่าย เพราะว่าตัวรอยเท้ามันทิ้งค่อนข้างชัด แล้วก็ ขนาด Magician อ่ะคุณลองคิดสภาพอ่ะ Magician มันยังตีโดนเลย แล้วนับภาษาอะไรกับการล่องหนที่มีรอยเท้าใหญ่เบิ่มเทิมอย่างเงี้ย แล้วไอ้ skill ปาทางหลอกนะ ผมเชื่อว่ามันไม่ได้นานขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะย้อนคลิปไปให้ดูนะ ในช่วงที่เขาทำ skill ให้ดูอ่ะ อันนี้ปาไปใช่ไหม ฟึบ แล้วดูคุณนะ เดินย้อนกลับฟึบ มันแป๊บเดียวเว้ย มันรอยเท้ามันหายไปแล้ว มันไม่ถึง มันแป๊บเดียวพอๆกับไม้เท้า Magician เลยมั้ง ดีไม่ดีไม้เท้า Magician จะดีกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันเอาไอ้ร่างเงามาบังได้ไง <laughs> ผมมองไปไปมามา Magician อาจจะ work กว่าด้วยซ้ำไปนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ตรงนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่า สาเหตุที่ผมอาจจะมองว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในมุมมองนะ คือหนึ่ง มันไม่สุดสักทางครับนะ จะช่วยเพื่อนนี้ก็ทำไม่ได้ จะจุกมันก็ไม่ได้เก่ง มันไม่ได้มีอะไรตัวเอาตัวรอดเลยอะครับ นอกจาก skill ล่องหนมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วที่ผมอ่านมาเนี่ย ไอ้ skill ล่องหนไม่ได้ทำให้วิ่งไวด้วยนะ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย มันแค่ล่องหนเฉยๆอะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากเท่าไหร่ แล้วปั่นถามว่าปั่นเก่งไหม ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับนะ มันจะคล้ายๆกับลูก้านะครับ แต่ว่าลูก้ามันเชื่อมแล้วมันโดนพังได้ แต่ผมต้องรู้ก่อนว่านะครับ Faro Lady เนี่ย ไอเรื่องของ1 skill ล่องหนเนี่ย ถ้าแตะแผ่นไม้หน้าต่างหายไหม ถ้าหายอันนี้คือหนักเลยครับนะ2 ไอการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากเครื่องอื่นเนี่ย Hunter ขัดขวางได้ไหม ถ้าขัดขวางได้เนี่ย ไอตัวของ Faro Lady ก็จะหนักกว่าเดิมอีก ก็คือมันจะแย่ลงกว่าเดิมอ่ะ ผมคิดว่า Faro Lady อาจจะต้องมีการปรับอะไรเพิ่มหน่อย คือถ้าเกิดอย่าง คือต้องปรับอะไรสักอย่างอ่ะ ให้หล่อนมันเป็นแบบสายในสายหนึ่งเฉพาะเลยอ่ะ มันไม่ได้มีความแบบกลางๆ จะไปทางไหนก็ไม่สุดอะไรแบบนั้นอ่ะ จูก็ไม่ได้ ช่วยเพื่อนก็ไม่ได้ ปั่นก็ไม่ค่อยเก่ง คือมันไปไหนไม่ได้สักทางนึงอ่ะ มันเหมือนไปไม่สุดน่ะ นี่แหละเป็นปัญหาของ Faro Lady นั่นเองครับนะ คือ จะให้ไปปั่นมันก็ไม่ได้ปั่นอะไรไวเลิศเลอขนาดนั้นนะแต่ว่ามีข้อดีที่ผมเห็นจากตัวนี้อย่างหนึ่งนะก็คือ สำหรับสายโซนเครื่องเนี่ย ผมมองว่า Faro Lady เนี่ยแก้ได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถแบบสมมติเพื่อนเราโดนจับเก้าอี้ถูกไหม แล้วแบบ เครื่องนั้นอ่ะมันโดนปั่นอยู่แบบในตัวอย่างเลยครับ แล้วเราก็ส่งเปอร์เซ็นต์ไป เราก็แบ่งเปอร์เซ็นต์เก็บมานั่นเองนะครับนะ อาจจะทำแบบนั้นได้นะครับนะ อันนี้อาจจะเป็นข้อดีเล็กๆที่ผมมองเห็นนะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ย ผมยังมองไม่เห็นเลยนะว่ามันจะ มีบทบาทสำคัญถึงขนาดเป็น meta ได้ยังไงเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูเซิร์ฟ test beta นะครับนะ ว่า มันออกมาแล้วมันเป็นแบบไหนนั่นเองครับเนาะ อันนี้ผมอัดช่วงประมาณ วันที่ 31 นะ แต่ว่านั่นแหละครับนะ คือผมก็ยังไม่ชัวร์ว่า มันจะ มีการปรับอะไรเพิ่มเติมไหม เพราะมันยังอยู่ มันเพิ่งเข้าเซิร์ฟ test beta ประมาณวันนี้นะครับนะ วันที่ 31 เนี่ยมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟ test beta เพราะงั้นอย่าเพิ่งตัดสินอะไรก่อนจะดีกว่านะครับนะ แต่ว่าถ้าอิงจากตอนนี้เวลานี้ตอนที่ผมอ่าน ผมบอกเลยว่าตัวมัน ยังต้องปรับอีกเยอะอะ เนาะ ด้วยความที่ มันก้ำกึ่งอะ จูก็ไม่สุด ช่วยเพื่อนก็ไม่สุด ถอดรหัสก็ไม่สุด แล้วทำอะไรดีอะทีนี้ skill stun ก็ไม่มี stun เขาก็ไม่ได้ด้วย เอาเข้าไป ว้าวุ่นเลยทีนี้อะ <laughs> ผมบอกเลยว่า skill แต่ละอย่างอะมันเหมือนจะว้าวนะ แต่มันกลับไม่สุดเว้ย อารมณ์เหมือนถ้าเกิดใครนึกไม่ออกเหมือน อันนี้ไม่ได้ว่าตัวละครนะ แต่ว่าอารมณ์เหมือนนักบินอะตอนแรกที่มาคือแบบทุกคนว้าวนะว่าหุ้ยบินได้ โกงมากแน่นอนเลย พอถึงเวลาจริง มันก็ไม่ได้ว้าว มันก็ไม่ได้โกงแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะ อันนี้ผมก็เลยว่าต้องรอดู นะ ดูว่าเขาจะจัดการยัง ดูว่าเขาจะปรับอะไรเพิ่มเติมไหม เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ก็ รอดูเข้าเซิร์ฟ test beta อีกทีหนึ่งว่าตรง ที่เรายัง conflict กันหรือว่าตอนที่เรายังสงสัยกันเนี่ย มันประมาณไหนกันแน่นะ ก็คือเรื่องของแตะแผ่นไม้ แตะหน้าต่างหายล่องหนมาเลยไหม แล้วไอ้การเชื่อมเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันโดนขัดขวางได้ไหม ประมาณนี้นะสองข้อใหญ่ๆที่เราต้องตั้งคำถามก่อนนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับนะ ส่วน อย่างอื่นก็เดี๋ยวรอดูเซิร์ฟ test beta นะ เดี๋ยวผมว่าต้องมีคนไปทดสอบมาให้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับนะ แต่เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัว Lady Pharaoh เนี่ย ก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นั่นเองครับนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณ เครดิตหน่อยนะครับนะก็จะเป็นของเพจมันเผามันเผาวะมันเผาแกง มันเผาแปลมันนั่นเองครับนะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตของคนแปลไว้ข้างล่างนั่นเองครับนะโอเคเนาะก็ ขออภัยด้วยนะเสียงไม่ค่อยดีเพราะว่า เจ็บคอนะก็เลยแบบพูดลิ้นพันหรือว่าเสียงไม่ค่อยชัดนั่นเองครับนะแต่เป็นว่าไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คิดเห็นยังไงก็ พูดคุยในช่องคอมเมนต์ได้นั่นเองครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปอ่าน แบบบทความเพิ่มเติมเนี่ยก็ ลิงก์เนี่ยอยู่ข้างล่างแล้วนะครับนะไปอ่านได้เลยนะครับจากโพสต์ต้นทางนะครับนะโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันครับและสวัสดี